สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาดูการต่อเติมชั้นวางของที่ทำจากตู้กับข้าวเก่าๆนะคะทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทค่ะ นำตู้กับข้าวเก่ามานะคะ แล้วก็แผ่นเหล็กนะคะ ที่เหลือใช้นำมาทำเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นต้องถอดอุปกรณ์ที่อยู่กับตู้กับข้าวออกก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้หลงเหลือเฉพาะส่วนที่จะใช้งานจริงๆค่ะ นำอลูมิเนียมที่ดัดแล้วเป็นมุมนะคะนำมาวางซ้อนใส่กับแผ่นเหล็กนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยให้ เวลาวางของไม่ให้ตกค่ะ หาอุปกรณ์ที่เป็นไม้นะคะ แล้วรอง แล้วนำสว่านของเราที่เป็นดอกเล็กเนี่ย เจาะเข้าไปนะคะ แต่วันนี้เจออุปสรรคนิดนึง แต่ว่าไม่ท้อนะคะ คือสว่านของเรามันค่อนข้างเก่าแล้วนะคะทุกคน นำตัวที่เขาเรียกว่าพุกหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคน เป็นตัวที่ยิงแล้วก็ ขยายให้เขาใหญ่อะค่ะ ตรงรูเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็หักออก แต่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างเก่านะทุกคน <laughs> นานๆจะทำทีก็เลยทำยากสักนิดนึงนะคะ เนี่ย เราต้องนำ เอ่อ นำสว่านคว้านนะคะ ให้มันเป็นรูใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าเล็กไปมันก็จะไม่ค่อยเข้านะคะทุกคน นำแผ่นเหล็กของเรามาวัดใส่กับขาตู้กับข้าวในส่วนที่ไม่เอานะคะ เราจะทำการตัดออกค่ะ ทำการเชื่อมคานนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงค่ะ และเชื่อมบานพับใส่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ ป้าอ้วนก็จะนำบานพับของเราที่ติดกับโต๊ะนำมาแปะเข้าไปในซาเล้งของเราแล้วทำการเชื่อมเลยนะคะ ก่อนที่จะเชื่อมต้องทำการนำค้อนของเราเคาะบานพับก่อนนะคะ เนื่องจากว่าให้มันแนบสนิทดีก่อนนะคะ ค่อยจะเชื่อมได้ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นกระโดกกระเดกหรือว่าเป็น มันไม่สนิทอย่างเงี้ย มันก็สามารถไม่สามารถเชื่อมได้ ช่วงระหว่างที่เชื่อมคนที่จับต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีสะเก็ดไฟแล้วก็มีแสงที่จ้านะคะ ซึ่งทำลายสายตา แล้วอีกอย่างควันของลวดเชื่อมเนี่ยก็อันตรายด้วยนะคะทุกคน ดังนั้นขั้นตอนนี้ ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความร้อนด้วยค่ะ พอดีว่าป้าอ้วนเป็นลูกมือก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องจับช่วยคุณพ่อนะคะ นอกเหนือจากทำโต๊ะแล้วนะคะป้าอ้วนยังจะเสริมขาของแก๊สนะคะ เป็น เป็นขาแก๊สที่ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะคะ เป็นแก๊สปิกนิกนะคะทุกคน ป้าอ้วนก็จะนำมาเชื่อมติดแบบนี้ เพื่อที่จะวางหม้อสะเด็ดน้ำมันนะคะสำหรับลูกชิ้นทอดค่ะ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรนะคะ ก็ประหยัดไปในตัวนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะทำการเชื่อมเหล็กรูนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นไม้ค้ำยันนะคะสำหรับโต๊ะของเราค่ะ ก็ไม่ต้องมีขั้นตอนพิธีรีตองอะไรมาก เพียงแค่มีเหล็กแป๊บนะคะ แล้วก็หนีบให้แบนข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาแปะแล้วเชื่อมได้เลยค่ะ ส่วนไม้ค้ำยันนี่ป้าอ้วนใช้ไม้ไผ่นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเหล็กดังได้เลยนะคะอันนี้เป็นเครื่องมือของคุณพ่อนะคะ เป็นตัวหนีบเหล็กนะคะป้าอ้วนก็จะหนีบให้มันแบนๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อีกฝั่งนึงเวลาเราแหย่ไม้เข้าไปจะไม่ให้เขาทะลุนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนำมาเชื่อมปกติเลยค่ะ และมาถึงตอนท้ายแล้วนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะขายของแบบสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สวย ถ้าอยากให้สวย เพื่อนๆอาจจะทำหา ถ้าอยากให้สวยงามเพื่อนๆอาจจะหาไม้อัด หรือว่าเสื่อน้ำมันมาปูได้นะคะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ แนะนำเพื่อนๆนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองได้นะคะ ลดค่าใช้จ่ายมากๆเลย แล้วก็สะดวกมากเลยนะคะสำหรับรถขายของ รถคันนี้ไม่ใช่เฉพาะขายของนะคะ สามารถนำไปขนยางได้เลยนะคะทุกคน ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครนะคะ แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนป้าอ้วนกดขอบคุณมาได้นะคะ เป็นรูปหัวใจใต้คลิปเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ